ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น เป็นตัวจุดวี แล้วก็เราก็มาเล่นคนเดียวนะคะ พอดีเล่นเป็นทีมไม่ไหว เลยต้องเล่นเป็นเดี่ยว จะใช้เวลาหลายนาน ชั้นที่6กับชั้นที่8ขอจะข้ามหน่อย พอดีว่ากลัวเป็นนาทีจะเยอะหน่อย เลยต้องข้ามชั้น6กับถึงชั้น8นิดหน่อยนะ แค่3ครั้ง เอ้ย3ชั้นเฉยๆ ไม่ได้แบบซีรีส์ไม่ได้บันทึกไว้นะ โอ้ยก็เรียนด้วย ไม่ต้องรอ ไปเลย นอนอยู่เนี่ย เนี่ยมาดูเรื่องเนี่ย ไอ้ลูก
อุ้ยตายละ
อาจจะยังนะ อยู่ใกล้ซะด้วย
แป๊บนึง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 ร้องทั้งวัน
พอดีจะมีเสียงแมวหน่อยนะ อะไรชุบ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 ตอนนี้ต้องทำกันบ้านพิเศษแล้วโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนมีแค่คำศัพท์แล้วของวิทยาศาสตร์เป็นใบงาน เพราะว่าโดนเพื่อนจดชื่อ ถ้าเราเป็นของวิทยาศาสตร์คงน่าจะพอได้อยู่ เพราะว่าเป็นฮะ
ร้องทั้งวันทั้งวันเลยวันนี้เอามานี่มามาทั้งวันเลยอ่ะไม่ได้กินเลยมาลูกมาลูกมาไม่ได้กินเลยทั้งวันอ่ะ
ตกใจหมดไอเด็ก
ร้องทั้งวันเลยวันเนี้ย
น้องทั้งวันเลยเหรอยายดา
กินเลยอ่ะมันก็ไม่เปิดบ้านอ่ะเขาไม่เปิดบ้านมันก็อดร้องทั้งวัน
โอ้ยจะมาทำไมเนี่ย
ร้องอยู่นั่นแหละ ทั้งวันวันเนี้ย ตัวจะกินอ่ะแต่ไม่เขาไม่เปิดบ้านเอาไม่ได้
เออกินใช่ไหมอ่ะ
รู้หลังแม่ต้องซื้อมาเก็บไว้บ้างแล้ว
ต้องซื้ออาหารแมว
อืม นี่อยากให้นี่
เดี๋ยวแม่โอนให้
แม่หนู เก็บตังค์ไว้ไปพรุ่งนี้นะ ตังทอนอยู่ไหนเก็บไว้นั่นน่ะกองไว้ก่อน เออ เหลือ40 บาทป่ะ เหลือเท่าไหร่โอเค เหลือเท่าไหร่60เหลือเท่าไหร่
ไม่บอก
อะไร
เดี๋ยวค่อยดูเอง
100นึงเหลือแค่เนี้ยเหรอ
เปล่าเปล่า
หมดแบงค์20เออเก็บไว้ เออโอเคนี่โอเคเสร็จแล้วเหลือเอาไปแค่15
85 บาท
บาทเองเหรอ
ไม่85 บาท
ทำไมอ่ะ
หนูซื้อ32 บาท
ทำไมซื้อแค่นั้นอ่ะ
คุณยายไม่ให้ซื้ออะไรมากอ่ะ
ซื้อได้ซื้อไปเท่าไหร่32แล้วทำไมทอนต้อง85ล่ะ เงินเก่าเหลือเหรอ เหรอ
ไม่ เงินทอน85อันนั้นเป็น100แล้ว ขอโทษพอดีเราคุยกับยายหน่อย เก็บเรื่องน้ำหมึกไว้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์พอน่าจะเล่นคนเดียวนะคะ พอดีไม่อยากเล่นเป็นทีมเพราะว่าถ้าเล่นเป็นทีมมันก็จะลำบาก ขอบคุณจ้ะ daddy กินข้าวก่อนนะ ไม่ชอบกินนักเก็ตเลย
พี่ดูพี่เนี่ยรถเนี่ย
อ้าวซอมหาย แต่แป๊บนึงไม่ไปดีกว่าเออแป๊บนึงเออไม่ไป เดี๋ยวขอรอสักครู่แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ป้าป้าป้า ทั้งวัน แล้วกินที่น้อง จะให้ซื้ออะไรเยอะแยะก็มีกับข้าวแล้วนี่คะ ให้กินเนาะเอาเป็นที่กระป๋องเปิดยัง
หมดแล้ว
เนี่ย
ฮะ
ยายกินแต่ไอ้นี่ทุกวัน มันเป็นยังไงนะลูก
ทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปทำเครื่อง อื่นดีกว่า ดอกแดกดอกแดกดอกแดก
โอ้ย อุตส่าห์ร้องโอ้โหทั้งวันเลย
เนี่ย แล้วหนูขี่จักรยานหนูเห็นขวด
อะไรนะ
หนูเห็นขวด
ทำไม
กำลังหาอะไรไม่รู้
ดูดูทำอ๋อ โอ้โห มันจะกินแต่ยี่ห้อนี้ไง หนูไม่ได้ดูแมวป้าแจ๋วเลย
ขนฟูน่ารัก ขนฟูน่ารัก
จ้าเป็นไงขายของ ขายดีไหม ผมจะขายไม่ดีคนเดินมาหาเขาแล้วนะ เอาสนุกไง ขายไม่ดีนะซ้ำเครียดเลยไม่อยากโกงนะ คนไม่ คนไม่มีเหรอ คนไม่มีเหรอ แล้วถูกว่าไงบ้างอ่ะ หมอว่าไง อืม ไม่เลือกหมอ อืมเหรอ
Okay, let's go.
หมอน่าจะรู้ดีเนาะ
ทำไมมันเดินก่อน
อืมอืมอืม เราต้องนัดเองใช่ไหม
พอดีกินข้าวอยู่เลยไม่รู้ว่าไปฝั่งไหน ไปฝั่งนี้ทำไมเนี่ย
อืม
คนกำลังจะนั้นเลย
อืม
เอ้ย
อะไรก็มีข้าวกล่องอ่ะ เยอะ
ไม่นะ stamina ฉันกำลังจะหมด stamina Stamina ฉัน เพราะไอ้ฟัตเตอร์เลยหรือเปล่าฟันนี่ปะ มีรับบิน
ไม่ได้มีกี่จีนอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นแบบ Forsaken นะคะ
แม่ แม่มาว่า
เย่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  ไอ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  ขอบคุณนะเทดี้
แต่ว่าถ้ามียา หายไวอยู่เนาะ
พอดีเมื่อวันนั้นจำไม่ได้ว่าได้ทำคลิปหรือเปล่า เพราะว่าเป็นคลิป เดียว เพราะไม่ได้ทำช่องมา ตั้ง น่าจะหลายวันอยู่ พอดีจำไม่ค่อยได้ อยู่ไหน อุ้ย มาจะมาฝั่งนี้ทำไม เออ ดีมาก ถ้าอย่างนั้นฉันจะตบแกถ้าไม่มา ต้องไม่แข็ง เดี๋ยว W W โอ้ยอีห่า ไม่น่าเลยกู ไงชุดที่เด็ดจริงแกน ทำไมเราคันตรงแผลเนี่ย ช่างมัน ทำไมมีคนแต่อยากให้ฉันเล่นแบบนี้เนี่ย ฉันไม่ต้องการเล่นแบบนี้หรอก ฉันต้องการเล่นแบบนี้ ฉันไม่ได้เล่น เฮ้ยเทแกน ตุกแกได้มั้ง เดี๋ยวไปเก็บเทปก่อนดีกว่า
หนังยาวป่ะ ยาวไหมหนัง เดี๋ยวตัวเองดูหนังเรื่องอะไร
ยังทำครึ่งหนึ่งดิ
ยาวไหม อืม พอกำลังสนุกสนุก
ไอ
กำลังสนุกสนุก และ เออ
ถึงฉันและใจคงแย่ขนาดไหน
ใช่มันดื้อมัน ก็มันไม่ได้อรรถรส มันไม่รส มากมันรสต้องตอบ มี Wi-Fi พี่ออสเขาใช้ Wi-Fi พี่ออส อืมก็เบิร์ดมาโหลดให้โหลดมาให้แล้วเฮ้ยตัวเองแล้วโทรศัพท์เขาเนี่ย เหรอโทรศัพท์เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกวันที่14อะไรที่ว่าธนาคารโทรศัพท์เขาใช้ได้ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละครึ่งธนาคารมันจะอัปโหลดไม่ได้ถ้าโทรศัพท์รุ่นเก่า อัพแล้วซิมอ่ะ อ๋ออัพมาแล้ววันนั้นเขาก็ซิมบางเขาก็ไปเปลี่ยนซิมเป็นซิมใหม่ เออ
ทำไมชอบเดินช้าจังวะ
เออก็ไม่รู้แต่ซิมมัน 5G ตั้งนานแล้วซิม เออแล้วเมื่อที่ไปกับตัวเองก็เอาซิมเก่าไปเปลี่ยนซิมเบอร์เดิมนี่แหละแต่เปลี่ยนซิมให้มันแข็งแรงขึ้น
มาสั่งไว้ไม่ให้ของดีบ้างอะ
เออ หรอไม่รู้ ฮะ เอ้าเขาจะแบบว่าถ้ารุ่นเก่าเขาก็จะโหลดจะโอนไม่ได้จะอะไรไม่ได้ไง
ฉันต้องดูให้ได้สำรวย ขนาดชั้นที่ 233 เนี่ย
เขาจะทำแบบไม่ให้โอนคือ
ชั้นที่5หรือชั้นที่ มันเป็นไรของมันนี่
รุ่นใหม่เนี่ยทำอะไรไม่ได้
อุ้ย ไปทางผิด
ก็จะเลยเป็น
ดูกันต่อ ดูซิว่าจะถึงชั้นไหนนะ
เออ
นั่นหมายคือต้องถึงชั้น10ให้ได้
ก็ยังดีอะยังดีแม่ยังใช้ได้ ที่พอกี่เครื่องคือเครื่องก็พังหมดตัวเองเอ้ย ดูหนังไอ้กูซื้อแท็บเล็ตมาให้พังแล้ว ไม่รู้บอกอ้าวทำไมพี่เนี่ยพังแล้ว คือแบบ ฮะไม่รู้ง่วงได้ดูแบบ24 ชั่วโมงชั่วโมงโทรทัศน์พังหมดเชื่อป่ะ อืมคือไม่เคยถนอมอะไรเลยอ่ะ เนี่ยตอน ใช่ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราก็เอาดูลิกงลิเกดีเอาแท็บเล็ตไม่มีแล้วเฮ้ยไอ้กุ้งมันอุตส่าห์ซื้อให้แต่มันไม่ได้ซื้อไม่แพงหรอก6,000
บ๊อบบี้และทีชา
กว่าบาท
อุ้ย
ก็ต้องใช้แบบเออถนอมถนอมพักมันมากเลยหลายชั่วโมงก็เบรกมันมาก เออนี่
ไม่นะ
ครับ
โชคดีจังเลยที่มีตรงนี้
ไม่รู้
ดีจังเลยที่ฉันมีอันนี้ไว้ เสียไปแล้วหนึ่งดอก ฉันไม่น่าเลย
ไม่เห็น
ดีนะฉันไม่ได้สแปม
รินยายวางเข็มที่ไหนวะเนี่ย เจอไหม
ไม่
เข็มเย็บผ้า
ไม่
อ้าวเมื่อกี้เนี่ยเดินอยู่ กระดุม
ฉันไม่รู้นะว่าจะถึงไหมชั้นที่ 6กับชั้นที่ 7และชั้นที่ 8เพราะว่าปกติ จะตุยก่อนชั้นที่ 8ตลอด ถ้าเล่นทีมก็จะถึงชั้นที่ 10 ไม่ว่า 11เพราะว่าชั้นที่ 20ไม่เคยผ่าน เทปนี้จะเป็น299ฉันเก่งไหมล่ะ ชปอ ไอ้ไงยูรี่หรอ ฉันนึกว่าแกจะปาสักใดหรอกไอ้เหี้ย ทำไมฉันชอบโดนตลอดเนี่ย ชอโคฉันจะยาวขอโทษ ไม่นะอย่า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  ฉันบอกไว้ก่อนเลยว่าฉันก็ต้องตายอยู่ดีจริงไหมล่ะ